สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มพลองดองแยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ กับผมนายอังกุลบุญเกียวครับ สวัสดีครับ
ผมนายดนุสรณ์สุวรรณประสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ
ผมนายกฤษณะยนะครับ สวัสดีครับ
ผมนายธีรเดชโพธิสดามครับ
ผมนายณัฐกรกระจังฉาย สวัสดีครับ
แนวคิดของสินค้าหรือบริการชุมชนที่มาเพื่อทางค้าทางธุรกิจทางการขายทางการตลาด ลูกชิ้นนั้นเป็นอีกหนึ่งอาหารที่เสียบไม้และง่ายต่อการกินและสะดวกต่อการถือครับ เพราะว่าการขายลูกชิ้นนั้นง่ายและโตไวครับ ยิ่งมีเทคนิคการขาย หน่อยจะทำให้ได้กำไรจากธุรกิจมากเลยทีเดียวนะครับ
รูปแบบธุรกิจที่เราจะใช้นะครับ คือการขายแบบออนไลน์สู่แบบออฟไลน์ แบบออนไลน์ เราจะรับออเดอร์จากทาง Facebook และ Messenger นะครับ โดยเราจะคิดค่าส่งให้ในตำบลบงตัน ห้า บาท ส่วนนอกสถานที่ สิบ บาท เราจะทำออเดอร์ก็ต่อเมื่อลูกค้าสั่งมาเราจะไม่ทอดทิ้งไว้ครับ
รูปแบบออฟไลน์ วิธีการขายออฟไลน์พวกเราจะเป็นการขายหน้าร้านแบบปกติ โดยอาศัยผ่านผู้คน ประกาศป้ายโฆษณาหน้าร้าน ทำแบบร้านของพวกกระผมนั้นตั้งอยู่ริมถนนอย่างเห็นได้ชัด พวกเราไม่เรียกลูกค้าแม้แต่น้อย ให้ลูกค้าเลือกพวกเราเอง
กลุ่มเป้าหมายนะครับ ส่วนมากลูกค้าของพวกเราจะไปที่เด็กป หนึ่ง ถึงป สาม นะครับ เพราะร้านของพวกเราอยู่ริมถนนแล้วก็อยู่ข้างโรงเรียนนะครับ ส่วนตอนเย็นก็จะมีวัยรุ่นบ้างวัยทำงาน หลังจากเขากลับจากการเก็บลำไยหรือทำงานของพวกเขานะครับ ไปสวนมาตอนเย็นเขาก็จะมาซื้อเพราะที่บ้านเขาไม่ได้ทำกับข้าวครับ เลยขายดีช่วงตอนเย็นแล้วก็ช่วงเช้า ตอนเด็กไปโรงเรียน สินค้าหรือบริการนะครับ ตามนี้เลยครับ
ตัวสินค้าและบรรจุภัณฑ์นะครับ บรรจุภัณฑ์ของเราจะใช้เป็นถุงหิ้วร้อนหกคูณเก้านะครับ ใส่ลูกชิ้นหลังทอดเสร็จพร้อมน้ำจิ้ม แล้วนำถุงหิ้วหกคูณสิบสี่นำมาใส่ ให้ลูกค้าถือกลับบ้านอีกทีหนึ่ง รูปแบบก็จะได้ตามนี้เลยครับ นี่คือภาพตัวอย่างในการทอดลูกชิ้นของพวกเรานะครับ ขั้นตอนการผลิตสินค้าและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตสินค้านะครับ แก๊ส แก๊สหุงต้ม ฐานเตาแก๊ส ไม้คีบลูกชิ้น ถาดรองลูกชิ้น ตะแกรงของลูกชิ้น กระชอน หม้อทอดลูกชิ้น กระชอนฝาหม้อ หม้อรองน้ำมัน ถุงหิ้วหกคูณสิบสี่ น้ำมันพืช ถุงร้อนหกคูณเก้า ไม้เสียบลูกชิ้น ครับ แล้วขั้นตอนการผลิต หนึ่งเลยนะครับ เราจะซื้อลูกชิ้นมาเป็นถุง แล้วนำลูกชิ้นมาเสียบไม้นะครับ สอง เรียงใส่ตู้ พร้อมขายครับ เรียงให้สวยงาม
หกนะครับ จุดเด่นของธุรกิจคือ การผลิตน้ำจิ้มสูตรของคุณแม่นะครับ เจ็ด คุณค่าที่ลูกค้าได้รับ คุณค่าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่นนำได้รับ เจ็ดจุดหนึ่ง คุณค่าทางกาย ได้สารอาหารไขมันแป้งคาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดสอง คุณค่าทางด้านจิตใจ การบริการที่เป็นกันเองและสุภาพ เจ็ดจุดสาม คุณค่าด้านความคิด ความคิดที่มีต่อเด็กวัยรุ่นนั้นเปลี่ยนไปเพราะขยันทำงาน เจ็ดจุดสี่ คุณค่าทางด้านความรู้สึก ประทับใจกับพวกเราที่ทำการพูดจริงไม่หลอกลวง แปดนะครับ ช่องทางการรับเงิน รับเงินสดเท่านั้น เก้า สรุปผลกำไรขาดทุน คนละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบ หารห้าเท่ากับแปดร้อย ลงทุน แปดร้อย บาท ซื้อวัตถุดิบทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท ขายได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาท หักค่าที่ซื้อไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท เราจะได้กำไร สองร้อยห้าสิบสี่ บาทครับ รวม สี่ เดือนครับ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ